สวัสดีค่ะพี่อารีนะคะจะพาพี่ๆน้องๆมาตัดอันนี้กันนะคะมาตัดแพทเทิร์นกันซึ่งก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าพี่อารีถนัดตัดด้วยกรรไกรนะคะและช่างบางท่านจะถนัดตัด ด้วยมีดคัตเตอร์และบางท่านอาจจะถนัดตัดกับมีดตัวนี้นะคะ ซึ่ง ตัวนี้เองพี่อารีก็ค่อนข้างจะใช้ไม่เป็นนะคะตอนนั้น เรียนเย็บผ้าใหม่ๆก็เลยซื้อมาเอาไว้ตัดกระดาษแต่สรุปแล้วก็คือตัดไม่ค่อยเป็นนะคะก็เลยไม่ได้ใช้และเราถนัดอันนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแพทเทิร์นกันซึ่ง การตัดแพทเทิร์น พี่อารีจะ ตัด เน้นตัดส่วนที่มัน เส้นตรงก่อนนะคะ ตัดอย่าให้มันมีเหมือนว่ารอยต่อมันขรุขระนะคะตัดให้มันเสมอเสมอกัน และที่เป็นช่วงโค้งนี้นะคะจะสำคัญนิดนึงค่อยๆตัดนะคะ พอเราตัดเสร็จนะคะถ้าช่วงไหนที่มันโค้งเยอะๆพี่อารีจะเน้นเอาแค่ช่วงปลายนะคะช่วงปลายกรรไกรนะคะค่อยๆตัดแต่ว่ามันต้องตัดอยู่กับพื้นแบบนี้นะคะ เอาพี่อารีขอเอาอันนี้ลงนิดนึง ช่วงโค้งแบบนี้นะคะพี่อารีจะเน้นตรงปลายนะคะค่อยๆตัด ค่อยๆตัดแล้วก็ลากกรรไกรไปนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ตัดแบบให้มันสุดกรรไกรแบบนี้นะคะสุดแบบนี้เลยไม่นะเราจะตัด นิดนึงตัดนิดนึงแล้วก็ค่อยๆขยับไปทั้งที่กรรไกรของเราก็ยังไม่ได้ว่าลงสุดนะคะยังอ้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ค่อยๆตัดไปแล้วก็ค่อยๆโค้งนะคะและการวางกระดาษก็ น่าจะมุมที่มันอยู่กับพื้นอ่ะจะถนัดมากกว่านะคะ พอได้แบบนี้เสร็จอันนี้คือไม่ตรงนะเมื่อกี้ไม่ถนัดนะทีนี้เราก็มาตัดเส้นตรง ทีนี้ส่วนโค้งอันนี้ คือถ้าเป็นตรงแบบนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการตัดของพี่อารี ทุกจุดเลยจะไม่ตัดให้มัน กรรไกรมันหมดแบบนี้เลยนะคะคือเรายังคงค้างแบบไว้นิดนึงนะคะ ยังคงค้างกรรไกรไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆลากนะคะค่อยๆลากกรรไกรไป นะคะให้มันเหลือแบบเหลือปลายเหมือนปากฉลามนะคะ ให้มันเหลือปลายนิดนึงแล้วค่อยๆลากมันไปนะคะค่อยๆลากปลายกรรไกรลงไปนะคะช่วงโค้งแบบนี้ จะเน้นปลายตัดนะคะ แต่พอมาถึงตรงนี้มันเป็นของอีกตัวหนึ่งพี่อาลีก็ต้องตัด ตัวนี้ออกก่อน อันนี้คือแนวตรงพวกนี้คือแพทเทิร์นหมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาตัด อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตัดแพทเทิร์น เอาใหม่นะคะเวลาตัด ปลายกรรไกรจะต้องไม่หมดเลยนะคะแค่แบบตัดทีละหน่อยแล้วค่อยลากไปนะคะตัดทีละนิดนึงแล้วก็ลากไป นะคะ อันนี้ตัดออกก่อนก็ได้ มันจะมีช่วงโค้งนะคะเราก็เริ่มตัด แล้วก็ค่อยๆหมุนนะคะหมุนกระดาษ นะปลายกรรไกรนะคะให้มันเหลืออยู่ ช่วงไหนที่มันโค้งมากๆก็เน้นปลายกรรไกรตัดเอานะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยทีนี้พี่อารีจะมา พูดถึงแพทเทิร์นที่เป็นกระเป๋าข้างนะคะอันนี้คือชิ้นหน้าตรงนี้จะเป็นกระเป๋าข้างนะคะซึ่งกระเป๋าจะโค้งแบบนี้ถ้ากรณีที่ทำกระเป๋าโค้งหรือว่าเฉลียงก็ช่างนะคะให้เราตัด โค้งแบบนี้นะคะไปให้ลูกค้าเราเลยนะคะ หรือเพราะว่าเวลาช่างเขาเอาไปทำต่อนะคะจะได้แบบ เย็บเข้าใจนะคะซึ่งกันและกันเนาะบางทีพี่อารีก็ไม่ได้ตัดไปแบบนี้ก็มีนะคะช่วงแรกๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดเหมือนพี่อารีนะคะ ทีนี้พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่อารีก็จะ มาขีดเส้นนะคะเผื่อเย็บ นะคะไว้รอบซึ่ง เราก็เลือกมุมโค้งตามความเหมาะสมนะคะอันนี้คือโค้งช่วงเป้า นะคะซึ่งเราสามารถใช้ได้ทุกมุม ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถทำได้ เลือกใช้ตามความเหมาะสม อันไหนตรงเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะขีด อันไหนโค้งเราก็ใช้ไม้บรรทัดที่เป็นโค้งนะคะ เดี๋ยวก่อนพี่อารีบางทีทำไปก็งงนะคะ อย่างช่วงตรงนี้มันก็จะเป็นงอๆนิดนึง เราก็เลือกหาในส่วนที่ นะคะในส่วนที่โค้งมันเหมาะสมกับงานของเรา ถ้ากระดาษมันไม่พอก็สามารถใช้กาวนะคะแปะเพิ่มเติมได้นะคะแปะต่อกระดาษได้นะจ๊ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้และที่สำคัญ อย่าลืม อันนี้คือแนวตั้งนะคะมันจะมีแนวตั้งแนวนอนสำหรับเวลาเขาไปวางผ้านะคะอย่าลืมขีดเส้น ลูกศรไว้ให้คนที่เขาซื้อไปหรือให้ช่างเย็บนะคะเขารู้อีกทีว่าอันนี้คือแนวตั้งนะเวลาวางผ้าไปวางแบบนี้นะไม่เอียงแบบนี้ นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ทีนี้นอกจากแบบนี้แล้วเราต้องเขียนรายละเอียดด้วยว่าตัวนี้คือ กางเกงนะคะกางเกงไซส์อะไรนะคะอันนี้ไซส์อะไร แล้วก็คูณกี่ใช้อันนี้ไซส์มีอาจจะเป็นไซส์80 90นะคะก็คือของเด็กเนาะหรือว่าไซส์ S M L หรือไซส์2ขวบ4ขวบ6ขวบก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ลูกค้าเราต้องการนะคะ แล้วก็แล้วแต่ไซส์มาตรฐานของร้านเราด้วยทีนี้ก็คูณกี่ชิ้น คูณ2ชิ้นนะคะเพราะว่า ชิ้นหน้าเราก็คูณ2ชิ้นชิ้นหลังก็คูณ2ชิ้น ตรงนี้ต่อกระเป๋านะเราก็เขียนหน่อยว่า ต่อกระเป๋า นะอันนี้คือข้าง อันนี้คือพับชายหรือไม่ก็ต่อสาบอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่แบบของเราส่วนตรงนี้ก็คือเป้าหน้า เป้าหน้า คือพยายามเขียนรายละเอียดนะคะส่วนตรงนี้ ต่อเอวนะคะต่อเอวหรือถ้าเป็นเอวเลยก็อาจจะพับเอวใส่ยืดก็ว่าไปนะคะ วันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งคลิปนะคะยังไงก็ฝากติดตามพี่อารีด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวลืมบอกไปอันนี้นะคะไม่ได้เป็นแผลนะพี่อารีเวลาเขียนนะคะเวลาเขียนพี่อารีจะใช้ เทปกาวนะคะที่เป็นผ้ามาแปะไว้เพราะว่า ตรงนี้มันเจ็บและมันด้านนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน